ได้การ ได้การ เอา ยก เฮายก ยก ยก
เอา ซนปะ
เอานี่พ่อใหญ่ฮีโน่ แนวเจ้าสั่งหั่น
อิหยังล่ะ
อ้าว อันนี้ก็แหนมหมู อันนี้ก็ส้มเนื้อ ข้าวน้ำซุมเจ้าบ่กินบ่มื้อนี้ สิพากันกินอันนี้บ่
เออ พากันกินก่อนโลดไป พากันกินก่อนโลด เซาเมื่อยอยู่
โอ้ย จั่งแม่นเพิ่นเมื่อยคักเนาะ ข้าพากันกินแต่เหล้านี่ล่ะ เงินทองแทนที่สิได้เก็บไว้ ก็เอามาซื้อเหล้ากิน แล้วก็อ้างว่าเมื่อย เว้ามาข้อยละซัง บ่ประสบผลสำเร็จจักเทื่อดอกเจ้าชาตินี่
โอ้ย คันได้เว้าหั่น อย่ามันเว้าไปหลายเว้ย
แม่นหยัง
คำว่าความสำเร็จนี่ มันบ่ได้มาง่ายๆ เด้ บ่แม่นว่าเจ้ามาจ่มมื้อนี้แล้ว มื้ออื่นข้อยสิสำเร็จเด้ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนี่ล่ะ
พ่วน
เคยได้ยินบ่ประวัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่น
ประวัติอีหยังอีกบาดนี่
เอ้า กะทศชาติชาดกของลาวนั่นแหม คือว่าฟังเทศน์ฟังธรรมดูอยู่
เออ แล้วมันเกี่ยวหยังกัน
พระพุทธเจ้าลาวลองถืกลองผิดอยู่ 10 ชาติพุ้นตั๊ว ซั่วสิตรัสรู้ ซั่วสิสำเร็จได้
แม่น
มึงสิมาเขี่ยวมาขอดให้กูสำเร็จอยู่ชาติเดียวนี่บ่
เนาะ มาเขี่ยวมาขอดให้สำเร็จอยู่ชาติเดียว
เออ
เฮ้ย
ถ้าเบิ่งกูไปแน่แม่ จะฟ้าวตัดสินกูหลายโตเว้ย บ่ชาติใดก็ชาติหนึ่งล่ะ กูต้องสำเร็จแท้ล่ะ
อุ้ย สาธุอีพ่อเอ้ย ข้อยก็สิท่าเบิ่งคือกันนี่ล่ะ
เอ้า มึงยังสินำไปเบิ่งกูอีกอยู่ติเดี๋ยวนี้
โอ้ย เฒ่าห่า กินเข้าไปคักๆ คักหลายคำเว้าเพิ่นหั่น คันเหล้าเข้าปากหั่นบ่มีของมีค่า เฮ้ย
เอ้า